สรุปเพื่อใช้ KZEED ตลอดคลาสเลยเหรอ
หึ
ใช้ KZEED ตลอดคลาสเลยเหรอ
อะไรคือ KC ตลอดพาร์ท
ตอนเรียนชื่อ เคซีตลอดคลาส
Mate me
เลย
and pay the price.
อย่างเท่
คนอื่นเขาแบบชื่อจงชื่อจริงหนิง อะไรอย่างนี้เคซีด
อาจารย์ ข้อนี้ตอบอะไรครับ KZEED ว่าแต่ KZEED นี่ใครครับ อ๋อคทายุทธครับ
Champion.
คนอื่นพอแบบรู้ว่าเอ้ยไอ้คทายุทธมัน KZEED วะเฮ้ยคือคทายุทธ KZEED
มีคนจดว่าเที่ยว
อะไรวะ KZ เหี้ยอะไรวะ
มีคนชื่อ user อยู่นะ
I'm the jump master. You're falling for me already.
ไม่รู้
มีคนมีอัตลักษณ์ด้วยใช่ไหมก็
เคซีด
เออ
อัตลักษณ์ล่องหน
Bring it.
น่ารัก
Let's land here. Eyes on the prize.
เนี่ยหน่วย พูดอะไรเลย
เออเสียงกูไม่ออกอีกนะ สิ่งเรือโลก เรือ เราจะยกเรือได้ไหม
<coughs> ถ้ามึงเกิดความสงสัยว่า ถ้าไม่เก็บเวลถ้าไม่หาของ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง
ฟาร์มผู้ม่วงไง
<chuckles> ไอ้สัส เดี๋ยวมาแนว15
มันเลย L15
เราจะพาไปรู้จักคำว่า
ทำอะไร
Advanced Quest กัน
ไม่ขี้เกียจ no stop เย่
เฮ้ย ได้งั้นกูจะลงอันนี้เหรอ โบนัสคีย์
วานเล่นคนเดียวไหวไหมไม่ไหว
มันไม่ใช่ Ultimate Quest นะ Advanced มันก็
First blood already.
ใช้หลอด advance นะใช้
ความ
หลอด
That's what happens
ใช้
advance ได้
when you get too excited.
แท่ง ABC อ่ะ
ต้องบอกลง A ให้ B B ให้ A C B C B ให้
ใช่
A
A ให้ B B ให้ C C ให้ A
แล้วก็หมุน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 
ถามว่าในด่านนั้นอะไรดี1 EXP ดีเงินดีกว่าปกติ แล้วมันก็อันนี้ด้วย
แต่ก็ไม่ถึงกับ feature quest คูณ4เนี่ย
ก็
feature quest คูณ
ใช่ Feature Quest มันคูณ 400% แต่ถ้านั้นไม่คูณ400%อันนี้คือดีที่สุด
อะไรกัน
เอิร์ฟไหม
ถ้าไม่มีงานดีๆไม่ไปตรงนี้แน่
แล้วก็เอาไว้หาอันนี้ด้วย
ไม่
Modulator ใช่ไหมพี่เกม
เลย
นะพูดถึงเหี้ยอะไรกันวะ
Advanced Quest
Advanced Script
มีแค่นั้นแหละ
ความปรารถนาของเหล่าสวรรค์อื้อหือ
เฮ้ย มึงดูดิ มีคนเอาลิงก์เกมยูริมาแจกว่ะ แล้วก็ CNC ด้วย
เขาไม่อ้อมเลยว่ะน้องครูดูดิ ชื่อเรื่อง
เกมเถื่อนว่ะไม่สนับสนุนวันหนึ่ง report ไป
เออ
Netflix เลยนะเว้ย ความปรารถนาของเหล่าสวรรค์
ก็ไปแล้วตรงตัวแล้ว
รายการเออ
เออแล้วกูก็แปะลิงก์กูไปแทน
เรื่องนี้กูชอบนางเอกน่ารัก
แล้วกูก็แปะลิงก์กูไปแทนด้วย นี่ครับของแท้อัพเองกับมือ
ชอบพี่แต่ไม่สมหวังเลยไปหาทางปี้ผู้ชายคนอื่น
ก็เล่นเอิร์ฟเปล่า
ไม่
Enemy here. I have eyes on the enemy. This is where.
มัน20ตัว เฮ้ย โอ้คุณว่าชีต้าไอ้เหี้ยโอเมนแต่งตัวคล้ายมึงเลย
อะไรวะ เฮ้ยมันอยู่ทีมรูม
นั่นเลยสิ
ไอ้เหี้ยมีเหมือนกันอีก
โอ้
ไอ้เหี้ยโดนนาซัดสแปม skill 3มันช่างปวดแสบปวดร้อน
เหลือ15เองจนจังเลย
โอ้โห
ตาเป็นกระจอกวิ่งวิ่ง
คุยอะไรเนี่ยนาซัต นาซัตสามนำ
ตาวิ่ง ไป
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตาวิ่งไปวิ่งมา
จะกูยืนเฉยๆอยู่นะ
เลเควียมโวโว เซซิโบตักมาเนกุ เซไกตะจิกะมูกา ดอนเค ดิฮิราโนอินานะ
ฮะ
โตกิ เฮลโน
พี่เกม
วันลิง
มันคือท่าอะไรวะที่
อ๋อ
แฟนทอมยิงอยู่ดีๆแล้วพอกูแดชยิงแล้วอยู่ดีๆฟันนั่นมันก็เข้าไปช่วยยิง
ดอทหลบได้
ฮะ
หลบได้
อ๋อถ้าใช้แดชหลบ damage มันจะ อันนี้ช่วยยิง
อืมต้องหลบ damage
โต โต
โอ้กูเบื่อยานด่านลานเวกัสชิบหายแล้วแม่งขับยาก
โอ้แลปปี้ขาดกี่เวลเนี่ย58 58เวล64เวล74เวลโอ้ย
มา
Watch out. I'll eat you alive.
มาก
เอสพี เอ
With the right moves, I take this one.
เล มา มา
I make this look good. <laughs> I'm literally this hair, this face.
มันไม่ได้ ร้องว่า Let it go นั่นนะ
I mean, come on.
It go let it go
ไม่เนยมันไม่ได้ร้องหรอก
let it go
Introducing your champion.
เอ้ยโนยมีตัวใหม่ชื่อวิโอลาด้วยเหรอวะ
ใจ
ไม่มันเป็นตัวเก่าแล้วกูมาเล่นซัมมอนเนอร์แต่ก็ไม่ได้เล่นเลยขี้เกียจ
ใจเราได้ยินเป็นอะไรเราก็ร้องไป อันนั้นแค่นั้นแหละ
Got a charge tower over there.
แล้วก็จะโดนเพื่อนด่า
Dropping in.
โอ้
Hang on.
เดี๋ยวเข้า
จะบอกว่ามึงโกงมึงฆ่ามึง
ฮะ ไม่ มัน spam skill 3อันนี้คือต้องยืนแก้สวนมันอะไม่งั้นแม่งก็โดนต่ออย่างเดียว
Sending out another me.
สวนมัน
Damn it, he's good looking.
ก็คือแบบสวนชาร์จป้อมแม่งแหละ ไม่งั้นก็โดนสแปมมันมีตัวนั้นอะไรยิงป้งเป้งป้งเป้งป้งเป้งไม่รู้
ชีเล่
คือเฮียอะไรไม่รู้
Alternator here.
Attention. First blood.
Yeah, now we're talking. Let's do this.
Beginning ring countdown. The next ring's far.
Target spotted.
Come on. You doesn't go, boys and girls. Firing. Reloading.
Start shots fired and they're hitting me. I think this place needs a little more me.
โอ้ยโดนทุบ
Reloading.
Reloading. There's another squad
แล้วกลางเราหาย
Enemy
New kill leader.
I'm down.
Enemy down. Enemy killed. I took care of it, don't worry.
Man, you even die slow. Hurry up, I have stuff to do.
There's one right here.
แผ่นซีดีแผ่นซีดีจำนวนมาก
Got one here.
อาหารนกกู
Target's right in front of me.
แต่ว่าไปแม่งให้แดกแต่ซีดีก็ขึ้นยากเหมือนกันนะ
New kill leader appointed.
Someone's got to take out the new kill leader. They're too cocky.
ไอ้เหี้ยยิงไกลแท้ลีซินก็ตาย
Might be something good this way.
Just gotta patch myself up.
I'm not done yet.
ซอยไม่ไหวเท่าแม่งวะ ห้อง เพิ่มระยะหน่อยนะ
Healing up.
คนเล่นมา นานเลย
Eyes are open though.
ปล่อยมันไป ปล่อยมันออกไป อย่าไปยุ่งกับมันให้มันทำเองเบื่อแล้ว
We're all outside the ring, and a wall of death is coming our way.
The champion has been eliminated.
Bam, there goes a boozle. Or something like that. I didn't. Okay. That's some champion, huh?
ทรงผมก็แพงทุกอย่างเลย เยี่ยมไปเลย ทรงผมไม่ก็แพงกันหมดเลย เยี่ยมไปเลย
ใส่อยู่บน
จริงๆมันอาจจะแพงแค่ตรงที่มึงส่องก็ได้
เป็นไปได้
Ooh, I feel good about this care package. Shall we?
Something good there.
I need light ammo.
Getting shot at. Hostile right here, right in front of me.
Grenade out.
Contact here.
Tossing thermite. Fire.
ไอ้เหี้ยเฮ้ยจะเดินมาก่อน
I got a bad guy.
Shooting at me.
เหี้ยนะตันร้อยแค่
Hostile right here, right in front of me.
170
I'm down.
Contact here.
There's a void in your heart.
โอ้ยเหนื่อย
เหี้ยวิ่งไปเดินแฟดเลยแม่ง
โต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 
ใครวิ่งเป็นเดอะแฟตนาซัส ใครวิ่งเป็นเดอะแฟตกินแล้วนะ
นาซัดนาซัด วิ่งไวกว่าตอนที่กูวิ่ง reload อะ
ลองออกจากของตีเร็วเลย
นี่ไงนี่คงยังไม่ตีไวอีกเหรอวะ
ตีเร็วทุกชิ้น ไม่ดูใน YouTube อะ ฟาส7อะ ฟาส8กิน LOL
มันไม่ได้แก้ออกแล้วเหรออันนั้น
เล่นได้อยู่
อ๋อ อันนี้เดินโง่เอง เอ็กโคแม่งผิวไหวดังใส่น้ำ ที่กูบอกว่ามันยังใช้ได้อยู่เหรอเพราะว่ามันเอา rune วิ่งเอ้ย rune ออกแล้วเนี่ย
มี footwork กันนะ มันออกแล้วเหรอ
ไม่พูดถึงว่าไอ้ rune วิ่งไวอะ ไอ้ rune แบบเมื่อก่อนอะที่ใส่ rune เองอะ เอาใส่แต่ rune ตีไวอะ ไม่ถึง
มัวแต่มี
ไอ้เหี้ยมันอีกนิดเดียวอ่ะ
I just polished my grapple.
ผมได้กินเป็นคนใจจริง
จะกิน
I'm always dressed to kill. Get ready to stitch 'em up.
This is your champion.
เดี๋ยวแคมป์อยู่บน
Let's land here.
This might be a good place to land.
โอ้โอ้โหเหี้ย
Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock.
เอ้ย แฟดชนแม่งพอดี
เอ็กโคดักฮาเวดเอ็กโค เขตละไอพีเดเตอร์เนี่ย
ความเร็วมัน ความเร็วเท่ากับความแรง
First blood. That was quick.
Ring countdown. Good work. We're inside the next ring. Champion out.
อ้าว หัวแตกกู
อืม ทำอะไรดีวะ
Advance ป่ะ
จะไปเดินหา unit เล่นหรือไง
ลงอันนี้อยู่ครับ
เอาไอ้หน่วยมาด้วยสิสามคนเผื่อโอกาส drop จะได้
มันเพิ่มขึ้นนั่นแหละ มัน ก็โคลนเยอะขึ้นมันก็
เฮียอะไรเนี่ยนี่มันดงซากุระไทเซนไม่ยุ่งเลยนะคุย
ฮะ
ดงกันดั้มซากุระไทเซน
<laughs> คืออะไรวะ
แม่งมาอยู่กองห้าหกตัวเนี่ย
โยนซากุระไทเซนกองกันห้าหกตัว กิเล่เลย
แถมมายืนเบียดกูอีก
ดูแม่งหนี
ดูสิกู ดูสิ
Body shield here. Level 2. You need one if you don't have it.
น่ากลัวไอ้ตัวข้างหลังก็อ้วนยิ่งกว่า
Dibs.
<laughs> ไอ้เหี้ยเหี้ยนี่หว่าเลย
แต่แม่งใส่วุ้นเหมือนกันหมดเลยนะโปรด
Wingman here.
หุ่นมันไม่เท่อะหุ่นของซากุระมันต้องหุ่นไอ้อ้วนอะมันต้องหุ่นพระเอกดิหุ่นไอ้อ้วนเที่ย
หุ่นซีรีส์มันไม่เท่อะไม่จะว่าจะตัวไหนก็ตามไม่เท่สักตัวความเห็น
เห็นตัวไปดูตัวโกงมันดิเตาแก๊สวิ่งได้เหี้ย
เข็ด
ถังแก๊ส
นาซัตบัตเตอร์
ไม่ใช่เตาแก๊สถังแก๊สวิ่งได้
แล้วโคตรเชียร์แม่งยืนลุมคนไม่ยืน
โคตรเหี้ย
อัดคนที่มันไม่ได้ใส่ชุดซากุระไทเซ็น
เหมือน ไอ้เหี้ยเอ้ยการบูลลี่แบบใหม่
ใส่ เข้ามาใส่ดูสิ
ดูดิมึงยืนล้อมสามคน
โอ้ เมื่อวานเล่นเขา กูหายปะ
เล่นเขา ผมเล่นเขา
Kill leader eliminated. Warning. Ring closing.
We're already inside the next ring. There'd better be some good loot around here. Activating jump drive.
New kill leader appointed.
New kill leader. Call him if you spot him.
Singularity Singularity
Optics here. Close range.
Care package being delivered.
Care package touching down. They usually carry rare platforms.
เฮียเด็ก
น่าจะแตก400เองไอ้เหี้ย
ไอตัวใหญ่สุดนะ
โคตรอ้วนเลย
ป่วย
ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้ว่ามึง
ป่วย
โคตรอ้วน
Backpack here. Level 2. Grappling.
แม่งสับรัวๆเลยเหี้ยมันไม่มีคูลดาวน์อ่ะนาซัด
Setting up a zipline.
ก็ดูแม่งซักผ้าเอ้ยเริ่มด้วยเฮียเลย
วิดน้ำเหมือนเฮียเฟน
เออวิดน้ำไปในเฟซ
มันอ้วนจังวะ
ฮะ
มันอ้วนจังวะ
โมเดลมันปรับที่อ้วนอะ
นั่นแหละทำไมมันอ้วนจังวะเฮียโคตรเฮียเลย
Using grapple.
เวล91แล้ว
เมื่อจะลงด่านเฮียกันนะครับ
ฮะ
เมื่อเราจะไปลงด่านเฮียนั่นกัน
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้บล็อก
I need a hop up. Skull piercer.
It looks like people have been there.
ไอสัตว์มึงออกหน้ากากม่วง
ชุดแม่งละชุดแม่งล้านเดียวชุดกัน
ออกมาทำไมอ่ะ
การ
Reloading.
ไอ้เหี้ยแต่มันก็ damage เบาไปเลยนะเว้ย
Spot. I'm down. Need a medic. Grenade.
นี่เป็นเกอร์
ก็อยู่ปะล่ะ
Just
เออเวล95ชื่อเฟรมคอตแต่งยังลุงและแขน
อย่าไม่เด็ดสุดนี้เฮ้ยคนใช้นี่อย่าไม่เด็ดสุดนี้
จิมโบอานเหรอ
เออทำไมมันก๊อปยังไงวะ
New kill leader? Interesting.
มันก๊อปยังไงวะ
กูจำได้แค่
Enemy down.
กดส่ง
Look out!
หน้าตายวะยังไง
Enemy here.
สรุปจะเล่นต่อจะเล่นเอเปก
เกอร์มันไม่อยู่อ่ะ
เออ
ถูกก
นี่ไง ก็อะไรอยู่นี่ไง
เอเปกวะก็เอเปกไหม
ไอมีแต่หุ่นยนต์ซากุระไทเซนเต็มไปหมดเลย มันทำอะไรกัน แล้วหุ่นยนต์ซากุระไทเซนคนน้ำนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
ดูตัวตัวหนึ่งว่าโคตรอ้วน
โคตรใหญ่
ตัวบอด
เป็นเพราะไซส์ตัวหรือว่าเป็นเพราะอะไร
มันปรับ
ใช้ตัวมัน
กูสูง2 เมตรใส่ก็จะเป็นอย่างอื่นเหมือนกันใช่ไหม
น่าจะ
มันสูง